ปล่าไง
<laughs>
อ้าวทำไมขับแห้งอ่ะบิ๊กเอ็มขับแห้งเลยนะ ขับแห้ง
โอ้น่ารักมากดูละครตอนแรกคิดว่าจะคิดว่าไม่ไม่ดูนะคิดว่าจะดูพวกซีรีส์ดูอะไรอีกนี่ดูละครช่องด้วยอะ
เฮ้ยแต่
สุดยอด
ดูจีฉัน บิ๊กเอ็มฉันเป็นใครฉันเช็คงานตลอดจ้ะ
สุดยอดสุดยอด
แม้ว่าฉันจะแอบดูก่อนแล้วก็ตามเห็นไหมฉันก็ต้องดูสิว่าเออใครเป็นอะไรยังไงอย่างนี้จิลโรเจอร์เนี่ยเห็นไหมล่ะ
ผมขาวมากอะเรื่องเนี้ย มันใหม่นะเนี่ย
อันนี้ อ่านปะ
อะไรนะ
ถ่ายที่การถูกต้องปะ
ถ่ายอะไรนะถ่ายที่การ
ใช่ใช่ไหมถ่ายที่การ
กาญจนบุรี
เออถ้าส่วนใหญ่ นี่มีคนบอกว่า
ไม่ใช่ส่วนใหญ่คือโลหลักเลยฮะ
ปล่อยให้อ้วน โลลักก่อน มีคนเป็นห่วงนะบอกว่าระวังมันจะไปออกตรงพุงนะอ๋อไม่มีจ้ะ เห็นภาพล่าสุดหรือยังเซตล่าสุดอ่ะ นี่ถามจริงภาพใครถ่ายให้อ่ะ
ผมถ่ายเอง
เธอเธอตั้งกล้องถ่ายเองเหรอ
คือชั้นสองของบ้านผมอะเหมือนเป็นสตูดิโอแล้วตอนเนี้ย
อ่ะจริงเหรอ
มีมีมีไฟแบบว่าครบเซตเลยคือผมผม
อ๋อแต่จริงเหรอ
ซื้อมาเพราะว่าผมดูไอ้ไอ้วิธีจัดแสงใน YouTube ครับ ดูดูโอ้ยไม่ได้ยินเสียงเลยครับ
บิ๊กเอ็มถ่ายมาออกเส้นทางบันเทิง
อะไรนะ พี่ผมไม่ได้ยินเสียงพี่เลยนะเนี่ย
เธอได้ยินฉันปะแป๊บนึงเดี๋ยวพี่ไปเอานี่ก่อน
เออได้ยินแล้ว
เดี๋ยวพี่ไปเอาอันนี้ก่อนบอกว่าเธอก็ถ่ายมาออกเส้นทางบันเทิงสิ
เอาผมก็ส่งรูปไปให้พี่แนนแล้วไงเมื่อเช้าอ่ะ
อันนั้นมันสนามข่าวบันเทิงมันคนละรายการ
เอาเหรอ
เรามีประมาณห้าร้อยรายการ
เออนั่นแหละผมก็ผมดูพวกวิธีจัดแสง วิธีถ่ายภาพอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พวก
เออ
ทำภาพกราฟิกดูใน YouTube เมื่อไหร่มันจะมีพวกฝรั่งที่เขาเก่งๆเขาสอน ก็เลย
อ๋อ
ซื้อไฟตอนนี้คือมีไฟสตูดิโอครบเลย อยู่บนบ้านนะ มีฉากมีมี
ก็คือพร้อมพร้อมถ่ายท
green screen มีไฟที่เขาใช้ทำเอฟเฟกต์ไฟแบบทำทำแสงพวก
ำอืม
ฟ้าผ่าได้ทำแสง
อ๋อทำจากฟ้าผ่า
blue แสง red แสงอะไรอย่างเงี้ยทำได้หมดเลย
โอ้โห อ๋อเพราะฉะนั้นคือจะได้ดูในอ่า YouTube ของ Big M
อะไรนะ
แสดงว่าทุกคนจะได้ดูใน YouTube ของ Big M อันเนี้ย
ก็ พวก เอ็ม วี ที่ผม cover เพลงนั้นก็คือผมก็
อืม
ตัดไฟเองหมดเลยนะลองไปดูดิล่าสุดเพลงเพลงอะไรวะ
อ๋อเหรอ
หลายเพลงแล้วอะลองไปดูแล้วกัน
เออเออเออฉันเห็นเขาทำหลายเพลงก็คือสามเดือนอัพทีหนึ่ง
ไม่มันแล้วแต่อารมณ์คืออารมณ์ติดอะช่วงไหนช่วงไหนอยากร้องก็ร้อง
ใช่ใช่ ใช่ใช่เข้าใจ feel
ไม่แต่จริงๆอะร้องร้องอัดไว้หลายเพลงแล้วแต่ว่า
ช่วงไหนอยากทำ
เอ็ม
เออ
วี อะมันมันมันต้องใช้เวลาทำนานไง ผมก็เลยเริ่มขี้เกียจเริ่มขี้เกียจถ่ายแล้วก็เลยอัดเป็นเพลงอย่างเดียวช่วงเนี้ย
เอองานปั้นงานปั้น เออ เออ
แต่ยังไม่ได้ปล่อยเฉย
เออ อ๋อเหรออ่ะรอปล่อยเพราะ YouTube มันต้องแบบอัพบ่อยๆเนาะคนจะได้รอดู
ใช่แต่ว่าตอนนี้ TikTok คนตามเยอะขึ้นแล้ว เยอะกว่าเดิมอีก
ใช่บิ๊กเอ็ม TikTok คนตามเธอเยอะมาก
เมื่อเช้า สองจุดห้า ตอนนี้ สองจุดหก ล้านแล้วอะ
อุ้ย
เพิ่งเช็คเมื่อกี้อะ
บิ๊กเอ็มฉันอัพมาสามวันคนดูฉันสองร้อยห้าสิบ
เพิ่มมาแสนหนึ่ง
เฮ้ยจริงเหรอเธออัพคลิปอะไรวะอัพคลิปที่มันเป็นแบบไอ้เนี่ยเหรอคู่แฝดอะเหรอ
ไม่ไม่ไม่ไอ้มันจะมีคลิปหนึ่งที่ผม ที่ผมถ่ายว่าผมคุยกับ call center อะ
อ๋อเธอ cover ใช่ไหม
แล้วก็เป็นคลิปที่ผมนอนอยู่แล้วก็ผมก็ตะโกนออกไป ไปไปไปตวาดเขาอะ แบบมันมีเสียงรบกวนอะ
เออเออเออ
เสียงคนร้องเพลงเสียงข้างบ้านอย่างเงี้ย
เออเออเออ
นั้นคนดูเป็นล้าน
วิ
คือคลิปที่มันไม่มีอะไรอะคนจะชอบดู ใจทำ <laughs>
จริง TikTok เป็นอย่างนี้คลิปที่เราตั้งใจอ่ะคนแม่งไม่ค่อยดูนะแต่คลิปอะไรที่ถ่ายไปเถอะอะเอ้าคนดูเยอะเฉย
จริงๆครับจริงๆคลิปไหนที่แบบโอ้
เออมันเดายากอ่ะ
แบบลองทำเล่นๆถ่ายเล่นอัดไว้เล่นๆคือกะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้หวังยอดวิวเลยพอลงปุ๊บเอ้าแมสเฉย งงเหมือนกัน
เออ เดายากเดาเย็นนะเออแต่ว่าคนคนคนดู TikTok เธอเยอะมาก เธอต้องผลิตบ่อยๆ โดยเฉพาะคลิปถอดเสื้อเนี่ยมีคนเม้นต์มาแล้วเนี่ยอยากให้ถอดเสื้อบ่อยๆเออ
โอ้ยพอแล้วเดี๋ยวจะช้ำเงินไปดูในละครดีกว่า
อุ้ยตายเฮ้อะซึ่งฉันก็คือพูดเองนะเพราะยังไม่มีใครเม้น ไปดูในละครอะไรเจ้าสาวจำเลยกว่าจะได้ดู
ปีหน้าครับปีหน้าปีหน้า
แม่ เอาหรือยังไงปีนี้ไม่ได้ดูแล้วเหรออ๋อปีนี้ถ่ายไม่ทันหรอก
ปีนี้ดูข้ามาพาไปก่อน
เออ อ๋อใช่มันถ่ายไม่ทันเนาะเอาจริง
ถ่ายไม่ทันเพิ่งถ่ายได้แค่สามสิบเปอร์เซ็นต์เอง
ทำ อ๋อ เฮ้ยแต่ฉากแต่งงานสวย
หมอลำซัมเมอร์ก็พอๆกันเลย
เออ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 หมอลำซัมเมอร์แต่แต่ว่าแต่ว่าถ่ายไม่น่ายากป่ะหมอลำซัมเมอร์อ่ะเพราะมันละครไม่มีซีจีไม่มีอะไรป่ะ
หมอลำซัมเมอร์ถ่ายไม่ยากถ่ายไม่ยากแต่ว่าเจ้าสาวจำเลยจะถ่ายยาก
เออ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  อืม
เพราะว่าพี่ต่อเขาแบบเขาปั้นอ่ะ
อืมอืม ไม่แต่ฉากแต่งงานสวยนะจ๊ะว่าไม่ได้นะถ่ายไปแล้วฉากแต่งงานอ่ะ
โอ้ยผมไป ผมไปเช็คเทปมาแล้วเทปที่ถ่ายเสร็จแล้วอะคือ พี่ต่อผู้กำกับเขาเอามาเอามาเช็คกันที่บ้านนี่แหละเอามาดูด้วยกันฮาน่าก็มาดู
อืม
โอ้ฮาน่าโคตรสวยอะ
อืม โอ้แต่สวยจริง
ช็อตนั้นคือแบบอุ๊ยอันนั้นแค่เบื้องหลังที่พี่ไปเห็นนะ
เออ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 
พี่ต้องดูเทปที่มันอยู่ในละครเหมือนเจ้าหญิงเลยอะ
เออ
แกทำภาพสวยจริงๆครับอยากให้รอดูจริงๆเรื่องนี้
อือหือ
ดีดีงานดีเหมือนเหมือนเหมือนดูซีรีส์เกาหลี
เพราะว่ากล้องนางก็คือดีมากเลยนะถ่ายออกมาแล้วดูสวยสวยอะเห็น เบื้องหลังอะ แล้วยิ่งสถานที่ยิ่งอะไรอย่างเงี้ย
เขาเขาเขาไปเขาไปเกรด grading สีในในในคอมอีกทีหนึ่งเพราะว่าตอน
อ๋อเหรอ
ฟุตฟุตที่ถ่ายตอนที่ไปดูมอนิเตอร์คือภาพภาพมันจะซีดๆมันจะไม่เห็นสีเท่าไหร่
อืมอืมอืม
คือเราก็ผมยังไม่รู้เลยว่าภาพมันจะออกมาเป็นยังไงวะพอแกเอามาให้ดูที่บ้านนั่นแหละโอ้โห
เออ
นี่มันซีรีส์ชัดๆ
โอ้โหเนี่ยขายซะเยอะชะแต่แต่ว่าแต่ว่าได้ดูปีหน้านะได้ดูปีหน้า
ต้องดูต้องดูขายของขายของหน่อย <laughs> ปีหน้าครับ
โธ่ เออเออแต่สวยจริงก็ต้องรอ อืม
ก็จะเป็น feel แบบวัยรุ่นวัยรุ่นหน่อย
อ๋อ
ภาพก็ทำสวยเหมือนกันต้องต้องดูมันมันคนละเรื่องคนละสไตล์อ่ะสองเรื่องเนี้ย
เออ ใช่ แต่หมอลำสมมติเธอต้องร้องเพลงนี่ใช่ไหม
ร้องร้อง แต่จะเป็นหนักที่ตัวสกายสกายร้องเยอะมาก
อุ๊ย ร้องเพลงไอ้นี่แม่ฉันชอบเพลงนี้
เป็นอัลบั้มเลยอ่ะ
เออเหมือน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 ออกเทปอีกรอบอ่ะ มันต้องมีเทปอะละครเรื่องเนี้ย
เพลงไหนเพลงในข้ามากับพานี่เหรอ
ไม่เพลงในหมอลำซัมเมอร์อุ๊ยมันบอกได้ปะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ห้ามบอกห้ามบอกเขาห้ามบอกปะ
เออเดี๋ยว spoil ไม่ต้องบอกหรอก
อุ๊ยบิ๊กเอ็มฉันไม่หานนะจะพูดอะไรออกมาเนี่ยอ๋อยังไม่ได้พูด
ไม่ผมยังไม่ได้บอกเลยว่าร้องเพลงอะไรผมบอกว่าร้องเพลง
อ๋อโอเคโอเคโอเคไม่แต่ตามบทอ่ะเขาต้องร้องเพลงอยู่แล้วพระเอกเรื่องนี้เขาเป็นโปรดิวเซอร์
ไม่ดิเป็นโปรดิวเซอร์มันต้องไม่ได้ร้องดิ
บะไม่หมายถึงว่าตอนเวอร์ชันเก่าเวอร์ชันเก่า
แต่ด้วยความที่ เออด้วยความที่เวอร์ชั่นที่แล้วอ่ะพี่ป๋อเขาร้องไว้เยอะไงเราก็ต้องร้อง
เออเออเออ พี่ป๋อคือเราประมาณหนึ่งอัลบั้มจ้ะ
เออผมผมได้ร้องประมาณสองเพลงอะบอกแค่นี้แล้วกัน
อ๋ออ่ะเดี๋ยวต้องรอฟังรอด
แต่อีก อีกสิบอีกสิบเพลงอะสกายร้องหมดเลย
ู อืมซึ่งสกายคือไปเรียนร้องเพลงมาแล้วด้วยนะฉันก็ออกคลิปนางมาแล้วเบื้องหลังร้องเพลงอ่ะ แต่สกายเล่นดีนะ
นี่ผมชวน ผมชวนผมชวนสกายไป ร้อง cover ลง YouTube อยู่
อ้าวเหรอ อุ๊ยจะไปถ่ายวันไหนอย่าบอกหน่อยดิ
แต่ชวนมาประมาณปีปีที่แล้ว ยังไม่ว่างเลยแล้วก็มาติดโควิดอีก
โธ่ นึกว่าชวนแบบว่าอาทิตย์ที่แล้วอ๋อตั้งแต่ปีที่แล้ว แต่แต่ว่าสกายเล่นดีนะสกายคือบทนี้คือได้เลยจริงๆเล่น
เล่นดีครับเล่นดีเขา
ได้
เขามีความสดใสแล้วคือตัว character แอนนี่อ่ะมันก็มันก็ดูเป็นสกายอ่ะ
อืมอืม เออ
อืม
จะจริตจักร้าเดี๋ยวต้องรอดู
แต่ผมชอบน้องเล่นเรื่องนี้นะ
แฮปปี้ เรื่องอะไร
ธิดาซาตานอ่ะ
ขยี้อยู่เหรอ ยายทันสัตว์ โอ้ยเนี่ยเราเนี่ยนะ
<laughs>
ฉันเห็นคลิป TikTok ทุกอันเลยฉันแบบว่าโอ้โหฉันต้องกดดูตลอดเลยอะ
นี่ผมว่าจะเล่นติ๊กผมว่าจะเล่น
แล้ว
TikTok ไอ้นี่อยู่นะที่ดาซาตานเนี่ย
เธอเล่นสิล่าสุดอ่านก็เพราะรู้ไหมล่าสุดนางมาช่องเพราะว่านางมาโปรโมทไอ้ทานตะวันสีเพลิงที่นางเล่นใช่ไหมสกายทุกคนก็คือแซวนางเรื่องนี้หมดเลยจ้ะ
เออ ทันใส
ยายทางใสอ่ะ เออตลกอ่ะ โอ้โอ้ ทุกคนบอกให้ชวนเปรี้ยวมาหมดเลยอ่ะเห็นไหมคือมีเธอก็ต้องมีเปรี้ยวนะ
เออพี่นิวพี่นิวไปชวนดิ
เปรี้ยวนางอยู่ไหนตอนเนี้ยเอาจริงนี่ที่ฉันไลฟ์เนี่ยฉันก็ไม่ได้บอกใครเลยนะฉันก็เออมาไลฟ์มาไลฟ์ขำๆมันมันต้องรอดู
เอาแล้วเมื่อกี้เห็นเมื่อเมื่อกี้เห็นผมไลฟ์เหรอแล้วก็เลยกดเชิญไปเหรอ
มีนี่มีคนมาบอกว่าพี่บิ๊กเอ็มไลฟ์อยู่ค่ะ พี่ก็เลยอ่าอ่าลองกดดูกดดูอย่างเงี้ย ไม่แน่ใจว่าเธอเห็นหรือเปล่าก็เลยเอาเธอเห็นด้วยอย่างเงี้ย มัน
ไม่ผมผมมาดูตรง
มันต้องรอเขาเข้ามาดู
notification ไงก็เลยเห็น เห็น invitation ไงก็เลยกด
อ๋อเหรอ
จริงๆว่าจะออกไปแล้วแหละเมื่อกี้
ออกมาดูละครเหรอ
ก็เลย มาไลฟ์ซะหน่อยคิดถึงไม่ได้เจอหน้าไม่ได้ไม่ได้เจอหน้านาน
โอ้ยคิดถึงพี่เหรอบิ๊กเอ็ม อ๋อบิ๊กเอ็มบอกไม่
วันนั้นไปวันนั้นไปออกรายการอะไรนะ
อะไรกันอะไร
อะไรวะกำลังจะบอกคันปากไม่ใช่คันปาก
ไม่ใช่เมาส์เสด็จเจ็ดสีใช่ไหม
เออ เอ้ย มัน feel feel feeling บรรยากาศมันเหมือนน่ะมันคล้ายๆอ่ะ
อ่ะคือคล้ายๆอย่างนั้น เออเออ คล้ายๆแบบนั้นอ่าอ่าเมาเมาหน่อย
เออนั่นแหละไอ้เมาส์เมาส์เสด็จแหละ
เออเออเออ
ยังถามหาอยู่เลยว่าเอ้า ปกติเห็นพี่ไปทำรายการไอ้ทำพิธีกรรายการนั้นอะไรแต่วันนั้นเห็นออกรายการสดพอดีช่วงเที่ยงก็เลยอ๋อไปรายการนู้น
ใช่พี่ไปจันทร์พุธศุกร์ไงเธอไปอัดวันอังคารไงก็เลยไม่เจอกัน
อืม
ก็เลยว่าจะกินซูชิคุณแก้วซะหน่อยเนี่ย
เอ้ยอร่อยนะได้กินยัง
ได้กินแล้ววันนั้นนางมาส่งที่คอนโดเลยจ้ะ
อร่อยอร่อยแต่อร่อยเป็นบางหน้า
เออ อ้าวเฮ้ยเลย
<laughs>
พี่แก้วมาดูหน่อยสิเด็กในคอนโดเนี่ย
ไม่ไม่อยู่หรอกไม่อยู่ในไลฟ์หรอกเผาได้ไม่เป็นไร
ใจลายอ่ะ แต่นี้ก็ไม่ได้กินอะไรเยอะหรอกเพราะนี่ไปกินเป็นคนไม่ชอบกินแซลมอนอะไรอย่างเงี้ย
ต้องกินหน้าไอ้นี่หน้ายำ เอ่อคีบแมงกะพรุนหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอะที่มันจะเป็นใสๆอะ อันนั้นอร่อย
ที่ แมงกะพรุนไก่นี่เหรอเขาเรียกว่าอะไรวะ เออไม่จำไม่ได้
เหมือนยำแมงกะพรุนหรืออะไรสักอย่างหนึ่งแหละลองลองถามพี่แก้วดู
เออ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  ที่มันเป็นซูชิใช่ไหม
อันนั้นอ่ะ อันนั้นอร่อย
เออ กินเดียวอันนั้นนะ คิดตรงลงคิดจัง เงียบไป อ่ะบิ๊กเอ็มบอกอะไรแฟนๆหน่อยดิอุ้ยแฟนๆโอ้คิด แบบ คิดถึงเธอเยอะมากเลยเนาะ
สวัสดีครับแฟนๆทุกคนครับเมื่อกี้ก็เพิ่งไปไลฟ์มาสงสัยตามตามมากันที่นี่นะ
เออเออตามมาตามมา เออนะ
คิดถึงมากเลยเพราะว่าไม่ได้ไม่ได้เจอแฟนคลับนานมาก อย่างคนอื่นยังยังได้เจอนะ แต่ผมอ่ะไม่ได้เจอเลยเพราะว่า
อืม
พอละครมันถ่ายช่วงที่ถ่ายหนักๆก็คือไปไปกองเจ็ดวันอย่างเงี้ย
อือฮึ
แล้วละครก็ยังไม่ได้ออนมันก็เลยไม่ได้มาออกรายการทีวีช่องเจ็ดช่องก็จำกัดคนอีก แล้วก็ติดโควิดอีกก็ไม่ได้เจออีก
เออใช่ใช่ใช่ เออ
ก็คือไม่ได้เจอกันนานนานมากอ่ะ
เออเพราะปกติเขาก็คือเป็นทีมที่แข็งแรงมากเนาะตามไปทุกที่อ่ะ
ใช่ครับ
แต่จริงๆนะคนเรานะเรานะถ่ายละครสองเรื่องก็คือชีวิตก็คือหมดแล้วนะเอาจริงก็คือไปไหนไม่ได้แล้วนะละครสองเรื่องคือเจ็ดวันแล้วอะ
ใช่แล้ว แฟนคลับก็ก็ถามเหมือนกันว่าเมื่อไหร่จะมีเรื่องใหม่ ซึ่ง จะให้ผมพูดยังไงดีอ่ะคือถ้าถ้าถ่ายเรื่องที่สามนี่คือผมแบบ ผมคงไม่ได้กลับบ้านอ่ะผมคงต้องต้องอยู่รถบ้านแล้วอ่ะ คงต้องนอนที่กองไปเลยอ่ะ
เออจริงๆก็คือคนหนึ่งมีละครสองเรื่องนี่คือเต็มแม็กซ์แล้วนะในชีวิตอะก็คือเจ็ดวันแล้วอะไม่ได้ไปไหนเลย
ถ้าถ้าถ้าเป็นถ้าเป็นตัวตัวพระนางได้แค่ได้แค่สองเรื่อง
เออเต็มที่อะ
อืม
อืม มันจัดตารางชีวิตไม่ได้จริง
อันนี้ต้องต้องบอกทุกคนก่อนว่าถ้าถ้าเป็นบทพระเอกนางเอกจะได้แค่สองเรื่องนะครับ
ๆอืม
แต่ว่าถ้าเป็นตัวรองรองลงมาน่ะคือเขาถ่ายได้เยอะไง
เพราะว่าถ่าย
คิวเขาไม่เยอะไง
อืม อืม จริง เมื่อแต่ดีนะเพราะว่าไอ ไอสองที่เธอมีอยู่อ่ะมันก็ไม่ได้แบบหนักจนเกินไปไง ใช่ไหม
เฮ้ย เจ้าสาวจำเลยก็ต่างจังหวัดตลอดนะ
อ๋อก็คือไปเอาวิวไงแต่ว่าตอนถ่ายก็ไม่ได้หนักมากไงหรือเปล่าวะ
ตอนตอนตอนถ่ายไม่หนัก
อ๋อแต่ว่ามันเป็นไร่
คือเอาจริงๆเจ้าสาวจำเลยเจ้าสาวจำเลยอ่ะถ่ายวันหนึ่งประมาณ ยี่สิบ หรือไม่เกินยี่สิบซีนนะ
อุ๊ยอุ๊ย บิ๊กเอ็ม คุณปู่มาดูเธอไหว้คุณปู่สิ พี่นิววงศกร
เอาเหรอ
<laughs> พี่นิวสวัสดี
พี่นิวสวัสดีครับ
พี่นิวทำอะไรอ่ะ
ไหนอ่ะไหนอ่ะอ๋อนี่
พี่นิวมาไลฟ์สิเร็วๆ
<laughs> คิดถึงนะพี่
คิดถึงพี่นิวเหมือนกัน
ผมอิจฉาหุ่นพี่มากเลยผมดูแล้วผมก็ ไอดอลมากเลยอะหุ่นพี่อะ
โหพี่นิวอ่ะ ดูเพลินมากเลยอ่ะคิดว่าออกกำลังกายอ่ะ
ฟิตเกินฟิตเกิน
<laughs> ฟิตเกินพี่นิวไลฟ์ด้วย
ยอมยอมจริงต้องให้เขาจริง
เขาเป็นอาจารย์นะว่าไม่ได้ อ่ะยังไงนะเมื่อกี้บอกว่าเจ้าบอกว่าเจ้าสาวจำเลยยังไงนะ อ๋อคือ
ถ่ายวันละยี่สิบ
เวลาถ่าย
หรือว่าไม่เกินยี่สิบ
อืม
แต่อย่างกองอื่นที่ไปถ่ายอะเขาก็จะสามารถแบบ สี่สิบซีนอย่างเงี้ยสามสิบซีนสี่สิบซีนอย่างเงี้ยได้
อืมอืมอืม
แต่ที่นี่เขาจะเขาจะถ่าย คือมุมกล้องแกจะเยอะมากอะครับ
อ๋อพี่ต่อเนาะเขาปั้นปั้นเนาะจริงๆอะ
อ่าอ่าเขาปั้นเขาปั้นเขาปั้นทุกซีนเลยไง
เออเออเขาจะมีมุมเขา
แล้วก็ถ้านักแสดงเล่นไม่ได้ก็คือจะจะไม่ปล่อยเลยอะ
อืม
ผมถึงบอกไงว่าเรื่องเนี้ยรอรอดูมันคืองานงานดีจริงๆเรื่องเนี้ย
อืม เอออยากดูอยากดูเพราะว่าเห็นแบบองค์ประกอบต่างๆอ่ะตั้งตั้งแต่ฉากแต่งงานแล้ว นี่แบบไปคนฟุตดูไงแล้วก็แบบว่าเออเออเขาทำดีเนาะเธอถ่ายเธอถ่ายฉากแต่งงานที่ไหนอ่ะสวยมากเลยมันดูเป็นเหมือนกับเป็นซุ้มป่าซุ้มแบบ ในสวนอะไรอย่างเงี้ย
อยู่ร้านมันเป็นร้านกาแฟ อยู่แถว
อ๋อเหรอ
แถวไหนวะแถวไม่ใช่ศาลายา
แถวในเมืองนี่เหรอแถวกรุงเทพนี่เหรอ
มันชื่อร้านอะไรการ์เด้นการ์เด้นอะไรสักอย่างอยู่แถวนครปฐมอะ
อ๋อ
เคยไปปะ
ไม่เคยฉันไม่คุ้นเลยไงฉันก็เลยบอกอุ๊ยเหมือนถ่ายในป่าเลย แต่ไม่ใช่ดูเป็นสวนสวย
ช่อง แล้วช่องช่องเจ็ดยัง ยังไม่เคยไปถ่ายที่นี่นะเท่าที่ผมถามมาแต่แต่แต่ว่าจะมีช่องอื่นที่ที่เอากองไปลง
ๆอ๋อเหรอ อ๋อเออก็ดี อ่ะเขาทำดีเขาทำดีนะ
อืม
เพราะว่าพี่ต่อคือทำละครไหมกับพีคใช่ไหมเล่รักบุษบา
ใช่
ใช่ไหมใช่ไหมตอนนั้นใช่ไหมเออเขาเขาถ่าย feeling เป็นหนังเนาะ
คือเรื่องเรื่องเรื่องนั้นผมเรื่องนั้นผมได้ดูได้ดูแวบๆอยู่ ก็ภาพสวยจริงๆภาพสวยมากแล้วผมก็ ถามแกเหมือนกันว่าแบบ เรื่องเนี้ยเราจะทำภาพเหมือนเรื่องเล่รักเล่รักบุษบาหรือเปล่า แกบอกว่า
อืม
ไม่เหมือน
อืม
คือเรื่องนี้มันมันจะดูเป็นซีรีส์มากกว่า มันจะเป็น film look อะ
อืมอืมอ่า
เหมือนเหมือนเราดูหนังเหมือนเราดูซีรีส์แต่ว่าอย่างเล่รักบุษบามันจะมีความ
อ่าฮะ
มันคือภาพสวยก็จริงแต่ว่ามันจะมีความเป็นละครเยอะ เยอะกว่า
อื ม
หมายถึงว่าโทนโทนสีภาพอะไรอย่างเงี้ยครับ
นี่มีคนพิมพ์มาแล้ว อ๋อที่เขาจะไปเกลี่ยอีกทีหนึ่ง เออก็ดีนะจะได้ภาพแบบมุมใหม่ๆ
ใช่ครับ
Little Garden นครปฐม
เอา นี่ไงพี่แนนเนี่ยเนี่ยพี่แนน พี่แนนก็คือ ผู้จัดของเรา
อ้าวตายแล้วสวัสดีครับ
แฟนพี่ต่อนะครับ
อ้าว
<laughs> โอ้รู้หมดเลยเนี่ยกำลังคุยเลย
สวัสดีครับคุณพี่ เออกำลังเมาเลยกำลังเมาเลยแต่พูดแต่เรื่องดีๆนะครับคุณพี่เพราะเราไม่มีเรื่องไม่ดีให้เมาครับ
เออ โอ้ยนี่ชมตลอดเลยครับไม่ต้องห่วงนะขายของเต็มที่เลยครับพี่แนน
ออกตัวปะ เออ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  เอออ๋อ Little Garden เออเพราะว่าได้ดูจากเบื้องหลังแล้วเออที่นี่สวยดีที่ไหนวะอะไรอย่างเงี้ยแบบ ไม่เคยไปไงเพราะปกติอะเราจะเห็นว่าอ๋อไปที่นี่ที่นี่อะไรอย่างเงี้ย
เออนั่นแหละนั่นแหละ เป็นร้านกาแฟครับ
อืม
Little Tree Garden
อืม Little Garden อ่าสวยเผื่อจะไปตามรอยแต่ตอนนี้ไปตามรอยไม่ได้นะจ๊ะ <laughs>
ตามรอยทิปไป
เพราะรู้ไหม เวลาแบบว่ามีฉากในละครอะคนชอบถามว่าถ่ายที่ไหนไงนึกออกปะเวลาที่สวยๆอะ น้ำตกถ่ายที่ไหนคะอย่างเงี้ยอยากไปเที่ยวตามนี่ก็แบบ น้ำตกตายางไงอะครับที่เขาชอบถ่ายละครกันอะ <laughs> ชีก็ไปด้วยนะ
แต่เรื่องนี้โลโลไม่ซ้ำนะ
ไปจ้า
เรื่องเจ้าสาวจำเลยอ่ะ
อืม
จะเป็นโลใหม่ๆหลายที่เลยแม้กระทั่งโลโลบ้านพระเอกก็เหมือนกัน
อือหือ
ต้องรอดูไม่อยากพูดเยอะเนี่ยแฟนผู้กำกับเขาอยู่ในไลฟ์ด้วยไง พูดเยอะไม่ได้
<laughs> เลิกลักเหรอเลิกลักเหรอ <laughs> อ่ะไม่แต่ว่ามุมภาพสวยจริงอ่ะต้องให้นะครับ
<laughs>
อ่ะเดี๋ยวต้องรอดู
สวยสวยครับสวยสวย
โอ้แต่ก็ยังถ่ายไม่ได้นะครับทั้งหมดทั้งมวลที่เราพูดกันมาอย่างนี้ <laughs> เบื่อไหมถามจริง
ใช่ถ่ายไม่ได้ไม่งั้น
อย่าเพิ่ง
ใกล้จะปิดกล้องแล้วนะเนี่ยผมว่า
อืม วันวันเธอทำอะไรเนี่ยเธอหยุดอยู่บ้านเนี่ยถามจริง
เอาจริงๆนะพอตื่นเช้ามาใช่ป่ะ กินข้าว
อืม
กินข้าวเสร็จผมก็จะดูซีรีส์ดูหนังดูซีรีส์เสร็จช่วงช่วงบ่ายออกกำลังกายออกกำลังกายเสร็จก็คือขึ้นห้อง
อืม
ไปเล่นคอมไปดู YouTube แล้วก็ ดูพวกนี้แหละที่ผมชอบนี่แหละ วิธีตัดต่อ
อืม เออเออเออ
เรียนพวก Premiere Pro อยู่ตอนเนี้ย
อ่าอ่าเออเอออ๋อพี่เมโป เออ
อืม
อ๋อคือวนลูปอย่างนี้เนาะก็คือ ไม่กักตัวนะแต่ก็เหมือนกักตัว <laughs> เพราะไม่รู้จะไปไหน
ก็ มันมันจะไปไหนได้ผมก็กลัวไงผมก็ไม่รู้จะไปไหนก็
ไม่ได้
มากสุดก็แค่ออกไปซื้อของกินแล้วก็กลับมา แล้วคือเวลาซื้อซื้อแบบซื้อเยอะมากซื้อมาเก็บไว้แล้วก็ให้แม่บ้านทำให้กินอย่างเงี้ย
เออมันก็ต้องเป็น feel นั้น ใช่มันวน loop ทำไมเธอเธอไม่ตัด Final Cut อ่ะ
Final Cut เหรอฮะ
ใช่
Final Cut มันโหลดลงโทรศัพท์ได้ปะ
ไม่ได้ Final Cut มันเป็นของ Mac
เอ้ยผมไม่ได้ใช้
มันโหลดลงโทรศัพท์ไม่ได้
Mac ไง
อ๋อเธอใช้นี่พีซีธรรมดาอ๋อ
ผมเออผมใช้
โอเค
Windows ผมผมไม่ถนัดใช้ Mac
อ๋อ อืม เพราะว่าเครื่องแบบเพราะเครื่องที่ช่องที่แบบตัดออกข่าวอย่างเงี้ยตัดออกข่าวมันเป็นแบบพีมันเป็น Final Cut ไง แต่มันก็คล้ายๆกันแหละมันก็มีความคัดชนคัดชนอะไรกันไป ใส่พวกไอ้นี่ ไม่แต่จริงๆเธอต้องทำ YouTube นะ Big M จะว่าคนดูเยอะแน่ๆเลยอะ ทำเป็นเหมือน feel แบบ vlog อย่างเงี้ย
ผมก็ทำแต่ว่าผมผมทำแต่พวก
เป็น feel vlog อะ
เพลงไง YouTube อะ
เออเออออกก็ก็คอนเทนต์เพลงไปเฮ้ยแต่ฉันเซอร์ไพรส์มากเลยนะที่เธอร้องเพลง Crash น่ะเพลงนั้นน่ะอะไรวะฉันชอบมากเลยอ่ะฉันชอบเพลงนี้อยู่แล้วว่าอะไรนะความทรงจำครั้งสุดท้ายอ่ะ
อ๋อเอ้ยเพลงนี้คนดูเยอะอยู่
ทำไมเธอเลือกเพลงนี้อ่ะ ทำไมเธอเลือกเพลงนี้อ่ะ
ผมชอบพี่แบงค์อยู่แล้ว คือชอบคือเพลงเขาอะคือผม โหลดเก็บไว้ทุกเพลงเลย
อืม
แบบเป็น เอฟ ซี แกอยู่แล้วอะ
อ๋อ
แล้วก็ เวลาร้องเนี่ย ก็ชอบคนคนฟังเขาก็ชอบแซวว่าแบบเสียงคล้ายพี่แคทไอยพี่แบงค์
พี่แคทอ่ะพี่แบงค์พี่แบงค์
พี่แคท พี่แคทวงแบงค์
แคทเฉยเออพี่แคทวงแบงค์เฮ้ย พี่แบงค์วงแคท เออเฮ้ยแต่ชอบเพลงนี้เพลงนี้ความหมายดี
เออ
ชอบอยู่แล้วก็เลยบอกอุ๊ยอยู่ดีเธอก็เลือกเพลงนี้มา cover ตา เราไม่เปลี่ยนแปลงเว้ย เอออืม เอาสิ
มีเยอะมีเยอะมีหลายเพลงแต่ยังไม่ได้ปล่อย
นี่วันหลังเธอก็ทำเป็นแบบ เธอก็ทำเป็น vlog สิ นี่ว่ามีคนแบบว่าคอนเทนต์ตั้งแคมป์ไงเดี๋ยวเดี๋ยวนี้โอ้แต่ว่าเดี๋ยวนี้ไปตั้งแคมป์ก็ไม่ได้อยู่ดี
ไม่พี่จริงๆอ่ะ
ใช่ไหม
Big Adventure จะมีซีซั่นที่สอง
อือหือ
ตอนแรกที่คุยกันไว้แต่ทีนี้เขา เหมือนเขาปิดโปรเจกต์ไปแล้วอ่ะ
อืม
อืมก็เลย จบที่ซีซั่นนี้แหละคือถ้าผมจะทำซีซั่นสองก็คือผม <laughs> ก็คือผมต้องทำเอง
อ่าเหรอมันมีกี่ อี พี แล้วนะ
สิบสองครับจบไปละ
อ๋อสิบสอง อี พี จบไปแล้ว อ๋อถ้าทำต่อคือต้องต้องทำเองฉันว่าเธอมาทำลง YouTube ก็ดีนะพาเที่ยวพาอะไรอย่างเงี้ย
มันจะไปไหนได้
หมายถึงว่าทั้งหมดโควิดไงแต่ว่าไปไปถ่ายอย่างนั้นอะ
หมดโควิดผมก็ไปไม่ได้อยู่ดีผมถ่ายละครไง
อ๋อใช่ว่าเธอถ่ายละครเพราะตอนนั้นคอนเทนต์ก็คือต้องวนอยู่แต่กองละครแล้วแหละฉันว่า
เออ คือถ้าถ้าทำคอนเทนต์พวกเที่ยวอ่ะต้องมีเวลาว่างอย่างน้อยสามถึงสี่วันต่ออาทิตย์
เออ อืม แล้วมันหนักตัดต่อแล้วนะ
แต่เรามันเรามันไม่ได้ไงเราทำงานเจ็ดวันไง
เออ เออก็เออจริงว่ะก็จบแล้วเนาะ มีคนบอกว่ามาให้มาสุพรรณเถอะค่ะ <laughs> ไม่แต่จริงๆนะถ้าเราทำท่องเที่ยวนะ
อันนี้คือบอกบอกผมใช่ไหมครับ <laughs> บอกผมใช่ไหมไปสุพรรณ
บอกบิ๊กเอ็มนั่นแหละบอกให้มาเที่ยวสุพรรณหน่อย
สุพรรณเพิ่งไปมาเทปสุดท้ายนี่แหละ
อ๋อเหรอ
ไล่คงเดือนแคมปิ้งที่สุพรรณนั่นแหละครับที่ที่เพิ่งไปมา
อืมอ่ะไปมาแล้วนะ ไปรอดู บอกให้เต้นถวายวะ <laughs> อ่ะบิ๊กเอ็มแล้วเดี๋ยวพี่จะ move แล้ว bye bye นะ take care นะเจอกัน
โอเคครับเช่นกันครับพี่นิว
แล้วก็อย่าลืมนะทำคอนเทนต์อะไรทักมาด้วยนะเดี๋ยวให้ถ่ายคลิปมาออกเส้นทางบันเทิงหน่อย
ได้ได้ได้ทักไลน์มาเลย ว่างว่างมากช่วงนี้
โอเคโอเค ได้ได้โอเค take care เด้อ ห่างไกลโควิดนะ
ครับเช่นกันครับรักษาสุขภาพครับ
จุ๊บจุ๊บ อ่าบ๊ายบายนะครับทุกคนจุ๊บจุ๊บฮะสวัสดีครับ